Give it to me like.
ทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องเฟย์ Channel นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเฟย์ก็จะมารีวิวนี่เลยกบเหลาดินสอนั่นเองนะคะ ที่เฟย์เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองก็กบเหลาดินสอตัวนี้นะคะ คือเฟย์ก็แบบสั่งนานมากแล้วนะ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงก็นานมากๆเลยแล้วก็จะเป็นเมื่อวานนะคะที่มาถึงพอดีนะคะ ซึ่งในวันนี้เฟย์ก็จะมารีวิวตัวน้องเองค่ะ เผื่อใครนะคะอยากจะมีกบเหลาดินสอนะคะ ถ้ากบเหลาดินสอไม่ดีเนี่ย เฟย์เนี่ยขอแนะนำอันนี้มากๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย แต่ก่อนที่จะไปดูนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามนะคะ ไม่งั้นเฟย์ไม่ให้ไปดูแน่นอนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เย้ ซึ่งกบเหลาดินสอเจ้าตัวนี้นะคะ บางคนอาจจะเห็นในภาพแบบใหญ่มากเลยนะ แต่จริงๆเจ้าตัวนี้เนี่ยเล็กมากเลยค่ะทุกคน นี่ดูสิ นี่คือมันเล็กมากเลยนะคะ มันเท่ามือเฟย์เลยอะดูสิคือเล็กมากเลยนะคะ แต่แบบก็น่ารักนะ เฟย์ก็ชอบอยู่ดีนะคะ ซึ่งสีที่มันมีนะคะ ก็จะมีสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะ แค่สองสีเองค่ะ ซึ่งเฟย์นะคะสั่งสีชมพูเพราะเฟย์เป็นผู้หญิงนะ เฟย์ชอบสีชมพูด้วยนะคะ ขนาดเสื้อยังเป็นสีชมพูเลยค่ะ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นเล็กมากแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปลายแมวด้วยนะทุกคนเอาไว้ต้อนรับวันเปิดเทอมของเด็กๆนะคะ นี่ แบบนี้เลยใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเฟย์จะ วางรายละเอียดไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะ แต่สั่งมาจากมิสทีนนะคะ อาจจะรอสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลาผลิตช้าหรือว่าเขาอาจจะมีแบบรายการลูกค้าเยอะที่จะต้องไปส่งนะคะ ราคานะคะก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบนะคะ หรือว่าอาจจะลดก็ได้นะประมาณหกสิบห้านะคะ แต่ที่เฟย์สั่งซื้อจากมิสทีนเนี่ยประมาณเจ็ดสิบนะคะ ส่วนลิงก์สั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเฟย์จะเอาไว้ให้ข้างล่างคลิปแล้วกันนะคะ บางคนนะคะอาจจะสั่งซื้อที่มิสทีนหรือว่าอาจจะสั่งซื้อที่ Friday ก็ได้นะคะ ราคาก็น่าจะ Friday น่าจะถูกกว่าแล้วก็อาจจะสั่งซื้อที่ Friday ก็ได้นะคะ ก็วันนี้นะคะเฟย์อาจจะพอแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์เฟย์จะเมมเต็มเอานะที่เฟย์จะมารีวิวใน YouTube เนี่ย เพราะว่าคือเฟย์อยากได้เงินมากเลยอะแล้วเฟย์ก็อยากเอามาซื้อโทรศัพท์ให้ตัวเองนะคะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เฟย์ก็ไม่มีเงินนะ เฟย์ก็เลยอยากจะหาเงินในทางนี้ดูนะ ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจเฟย์กันด้วยนะคะ ก็ในการกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะได้แชร์คลิปสนุกๆให้เพื่อนๆดูนะ แล้วก็สำหรับวันนี้เฟย์ต้องไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
Give it to me like.